เอายัง
อืม
quest tier 4ลุย ตรงไหนตัว อ๋อ อยู่โน่น ตาย มาลื้อของก่อน ถังน้ำมันลื้อแล้ว ไม่มีอะไร ไปตรงสระน้ำ อ้าว อ๋อ อยู่ฝั่งโน้น ปกติมี2ตัวไม่ใช่เหรอ
มันแรนดอม แต่น้องหมามีแน่
อยู่ตรงโน้นน่ะ นั่นไง
กระโดดไปละ
อุ้ย หมากัดตูด
แม่งวิ่งตามกู โดดขึ้นคอยให้โดดขึ้นมา
มันไต่ตรงเชือกเนี่ยแหละ เนี่ย มันมีเชือกอยู่
ประเด็นห้องโคตรดีเลย
เรียบร้อย อันนี้ ซื้อของละเรียบร้อย ดูหอคอยนี้แป๊บหนึ่ง ไม่มีอะไรเลยหอคอยนี้ รถก็ไม่มี
เอายัง
ยิงไปยิงไป ถอยถอยมาถอยมา อ่ะอีกตัว น่ะตีตรงนั้นอยู่
เดินมาอยู่
ลง อุ้ย โอเค ตาย ไปต่อ อันนี้ระเบิด เลือกของเรียบร้อย ระวัง ข้างหน้า
ไปเลยข้างบนเลย
โอเค ปิดสวิตช์ก่อน ปิดสวิตช์เรียบร้อย โอเค ห้องนี้รื้อเรียบร้อย ปิดสวิตช์ ปิดสวิตช์ไฟ หมด ห้องปั่นไฟไม่มีอะไร
แมกกาซีนแม่งดีกว่าปืนหักกูอีก
<laughs> โอเค เรียบร้อย โอเค หมดละ ไป ขึ้น ห้องน้ำ ห้องน้ำรื้อแล้ว ไป รื้อหมดละ ถอยไหม นี่แน่ตายไหมเนี่ยไม่ตายกัน โอเคตายแล้ว
มึงถามกูว่าถอยไหมกูวิ่งสวน
<laughs> โอเคเดี๋ยวกูเลือกของก่อน
ชัวร์กว่า
อุ้ย ทำไมภาพเป็นอย่างนี้
ทำไมมีโซล็อก
เรือห้องน้ำก่อน
ภาพเป็นยังไง
อยู่ดีภาพมันเหมือนแบบ
การ์ดจอ
ไม่รู้สิ เหมือนภาพเหมือนทีวีแบบไม่มีไอ้นั่นอะอะไรนะ ไม่มีรายการอะขึ้นเป็นดำๆ แป๊บเดียวขึ้นเป็นแป๊บเดียวไม่เยอะ กระหน่ำยิง ตรงประตูนี้ตัวหนึ่ง เข้าไปรื้อก่อน โอเครื้อเรียบร้อย ห้องนี้
หรือยังอ่ะ
เริ่มหมดแล้วป่ะขึ้น
ห้องนู้นอ่ะเคาะกล่องแล้วเหรอ
ใช่ใช่ เคาะแล้วเรียบร้อย มีตัว รื้อหมดแล้วป่ะ ระวัง ออกมาไหมนั่นไงออกมาเพิ่งออกมา โอเคเลยหมดละตรงนี้ มันจะมาด้านหลังด้วยนี่หว่าเนาะ
มีเหรอ
ไอตัวนี้ไงไอตัวที่อยู่ด้านหลัง บอกไม่ได้ต่างหาก ตายไหม อ้าวไม่ตาย ขอกล่องแป๊บนึง
เอายัง
แป๊บ
เคาะทำไมอ่ะก็มึงต้องกั้นดิ
เมื่อกี้เคาะกล่องไงไม่ใช่กล่องในนั้น
อ๋อ กั้นดิ
แป๊บหนึ่งเอาไอ้นี่ออกก่อนศพออกก่อน
แล้วเดี๋ยวกูกระโดดข้าม
อ้าวติดเลือดเหรอแป๊บหนึ่ง เอาประมาณ นี้ก็พอ แค่นี้ละมั้ง อ่ะ
เอายัง
เอาเยอะอีก โดดข้ามมา อุ้ย มาจากไหนวะเนี่ย
ก็ตัวหนึ่งไงที่มึงบอก
อุตส่าห์ปิดรูไว้แล้วนะยังออกมาได้
ไอ้ถึกอีกตัวอยู่ไหนวะ
นี่ไง โอเคเคลียร์ โดดเข้าไปเอา อันนี้ประตูออก
เข้าไปรื้อในห้องด้วย
โอเค ในห้องนี้รื้อแล้วไปไหนแล้วนะ
ลงมาข้างล่างไง
อ๋อ
ลงมาเปิดหีบ
โอเค ลืมไปว่ามีหีบข้างล่าง
แอร์ดับ
ดับมาหล่นตรงนี้แหละ ไปกลับบ้าน300กว่าเมตร